วันนี้สงกรานต์ใช่ไหมเราไปเล่นที่ถนนข้าวสารกันดีกว่าทุกคน เนี่ยวะ เอ้าเชี่ยแม่งรู้ดี เฮ้ยเฮ้ยมันกูว่าแปลกๆแล้วว่าไอ้นี่แปลกๆ โอ้โหมัน aimbot ไอ้สัตว์ โอ้โหเดี๋ยวนะ อืม เออ
Headshot.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PB ทุกคนอ๋อใช่ครับผมวันนี้สงกรานต์ก็ ดูแลตัวเองได้ดีนะทุกคนระวังรองเท้ามันกินเท้านะทุกคนผมว่าปีนี้ผมก็คงไม่ได้ออกไปเล่นน้ำหรอกเอาละเรามาเล่น PB กันดีกว่านะสงกรานต์นี้ โอเคเราเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ผมน่าจะเข้าเซิร์ฟไม่ได้นะมือใหม่อ่าสามารถเข้าได้แต่ฐานผ่านฝึกขึ้นไปถึงจ่าสิบโทชั้นขั้นสองผมน่าจะเกิน ต้องผมต้องเข้าเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปไหนดูดิผมมีอะไรบ้างโอเคมีอันนี้ โอเค คิดว่าน่าจะเตรียมพร้อมแล้วเอาละฮะเราไปกันเลยดีกว่าเรามาวันนี้สงกรานต์ใช่ไหมเราไปเล่นที่ถนนข้าวสารกันดีกว่าทุกคน โอ้โห มาละโอ้ โห
All right, let's move out.
ตกใจด้วยว่าเกิดมุมดี เฮ้ย เอ้า โอ้ถนนข้าวสารเขายิงปืนกันโหดจังวะ โอ้โหให้กูได้เกิดบ้างเถอะ ผมโดนยำรัวๆเลยวะ ผมต้องใช้ปืนปกติ แอคไงอยากจะแอคไงผลการขี้แอคเป็นอย่างนี้ เอ้า เชี่ยแม่งรู้ดี เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยมันกูว่าแปลกๆแล้ว ว่าไอ้นี่แปลกๆยิงก่อนผมโผล่มาอีก อ้าวมุมนี้มุมดีนี่ว่า อ้ออ้อฮะ โอ้ โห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  โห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  ฮ่าเฮ้ย โอ้โหสองทางเย็ดแม่โอ้แล้วมันไม่มันไม่ ยังรอดอยู่ อืม ปืนเหี้ยอะไรวะกูสู้ไม่ได้เลยเว้ยโอ้ ผมว่าต้องเปลี่ยนปืนต้องอัญเชิญปืนที่มันแลดูมีภูมิฐานกว่านี้นิดนึงไออันเนี้ยแลดูดี
Okay, let's go.
Let's go เออปืนเก่งปืนเก่งเว้ย โอ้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  โอ้หือโอ้มีดแดง ปืนแดงอะไรมันก็เข้าไปหมด โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไอไอหาเนี่ยไอหาเนี่ยมันมันลากหัวทะลุกำแพง บอท aimbot อะ aimbot หรือเปล่าวะว่ากูเจโปอะตานี้เจโปแน่ๆกูอยากส่งแล้ว คิดเอง โอ้ เฮ้ย หือ เป้ามันดูดหัวเลยปะเนี่ย หืมหืมหืม เฮ้ยกูโดนยมทูตเอาชีวิตไปแล้ววะเหี้ยแม่ง โหด กูเอาชีวิตคืน กูเอาคืนไอสัตว์ แล้วตรงนี้มันอะไรวะเนี่ย เออตรงนี้มันแลดูวุ่นวายไปหมด โอ้โห จอมยุทธไอสัตว์ เอ้ย เอ้ยมันได้อย่างงี้มันได้อย่างงี้ Double kill อืมกูเอาชีวิตยมทูตแล้ว กูจะเกิดแล้วกูจะได้เกิด ไอสัตว์เป้ามึงนิ่งเกิน เป้ามันนิ่งเกินเว้ย เจอโปรแล้วจริงๆนี่ตอนรับคลิปเลยเหรอ ว่า โอ้โห โอ้โหมัน aimbot ไอสัตว์ กูว่าแล้ว เออหือน้ำลายกูแตก อ้าวใช้แต่ปืนพกเหรออ่าขอลองหน่อยดิลองหน่อยดิเฮ้ยอย่าบอกนะต้องใช้ลูกซองใช้ซองปะ
All right, let's move out.
อ๋อไม่ โอ้มันใช้ซองโอ้กูไม่มีลูกซองดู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 มันทำ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โห เฮ้ยโอ้ได้มาว้าวลูกซอง โอ้ย ซองควงเวลหนึ่ง หืม เอ้ยอะไรอะไรอะไร โอ้โห เฮ้ยมาไงเนี่ย เออ ลองมี เออไม่โดน เอ้ยอะไรอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โห ซึบ ซึบ ซึบซึบซึบว้า เออ โอ้โว้โว้โว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูทำไงวะเนี่ย โอ้เหี้ยแม่งง้างมาตั้งแต่ยโสธร
Later.
เออนี่ไงซื้อได้แล้วถาวร yes อย่างน้อยกูก็มีลูกซองเล่นแล้ววะ ไม่มีเป้าไม่มีอะไรด้วย เอ้ย ปิดเออ โอ้มันอยู่ด้านหลังกูนี่หว่า เอ้ย โอเคสำหรับ PB ก็ตามคำเรียกร้องครับผมว่าจะมาเล่น PB ให้ดูกันนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอดูแล้วกันนะผมไม่รู้อันไหนมาก่อนมาหลังเพราะว่าดองมาเยอะคือช่วงเนี้ยที่ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์คือผมไป ไลฟ์ใน TikTok แทนนะทุกคนก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาสนับสนุนผมในช่วงไลฟ์เนี่ยก็สามารถเข้าได้นะในลิงก์ใต้ใต้คลิปนี้นะทุกคนลิงก์ TikTok ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ